สวัสดีครับ สวัสดีคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพูดเรื่องของลิขสิทธิ์ของตู้ วี อาร์ หนึ่งหกแปด นะครับ ผมไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งนะครับ ของบริษัท วี อาร์ หนึ่งหกแปด Logistics นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เขาได้โพสต์หน้าเพจว่า ประกาศเตือนตู้คอนเทนเนอร์ของบริษัท วี อาร์ หนึ่งหกแปด Logistics จำกัด ได้จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าลิขสิทธิ์โลโก้ วี อาร์ หนึ่งหกแปด ไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หากผู้ใดนำตู้ วี อาร์ หนึ่งหกแปด หรือภาพโลโก้นะครับ ไปใช้หรือดัดแปลง แก้ไขลบทิ้งทำลาย เผยแพร่ตามสื่อต่างๆ โดยไม่ได้รับอนุญาต จะมีโทษตามกฎหมายละเมิดลิขสิทธิ์ทั้งจำทั้งปรับนะครับ และพบเจอที่ใดก็ตาม บริษัทมีสิทธิ์ยึดตู้และดำเนินคดีตามกฎหมายได้ทันที บริษัท วี อาร์ หนึ่งหกแปด Logistics จำกัด ไม่มีนโยบายใช้ตู้วนกับบริษัทอื่น ดังนั้นขอแจ้งเตือนให้ชิปปิ้งหรือบริษัทขนส่ง รวมทั้งพนักงานขับรถที่ได้รับตู้มาจากลาวนะฮะ ทั้งด่านเชียงของและนครพนม ให้ระมัดระวังเรื่องการใช้ตู้ด้วยนะครับ ถ้าไม่วิ่งงานของ วี อาร์ ห้ามรับกลับมาอย่างเด็ดขาด เพราะท่านอาจจะถูกดำเนินคดีได้ การละเมิดลิขสิทธิ์มีโทษทั้งอาญา ทั้งจำคุก และโทษปรับแล้วแต่กรณี และเจ้าของลิขสิทธิ์ยังมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายในทางแพ่งด้วย โทษทางอาญาเช่น การทำซ้ำ ดัดแปลง หรือเผยแพร่ต่อสาธารณชนโดยไม่ได้รับอนุญาต มีโทษปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาท ถึง สองแสน บาท และหากทำเพื่อการค้าต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สิบ ปี หรือปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาท ถึง แปดแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ประกาศแจ้งหมายทราบโดยทั่วกัน ที่ผมได้อ่านแล้วนะครับ ก็เสียวสันหลังวาบเลยนะครับ เพราะว่าเกมที่เห็นอยู่ตรงหน้าทุกคนที่ดูตรงนี้คือ Euro Truck Simulator นะครับ ที่เห็นเลยก็คือนี่คือตู้ วี อาร์ หนึ่งหกแปด แน่นอนครับ ซึ่งถอดแบบมาจากตู้จริงนะครับ แค่ลายหรือ skin ที่เขาเรียกกันนะครับ คือลายตรงนี้นะครับ หนึ่งแน่ๆครับ ที่ผมเสียวสันหลังเลยก็คือหนึ่งผิดลิขสิทธิ์แน่นอนครับ ที่ทำอย่างเงี้ยผิดลิขสิทธิ์แน่นอน เพราะว่าในโพสต์ของทางบริษัท วี อาร์ นะครับ เขาบอกว่า หากผู้ใดนำตู้ หนึ่งหกแปด หรือภาพโลโก้ หนึ่งหกแปด ไปใช้หรือดัดแปลง เผยแพร่ตามสื่อต่างๆเนี่ย โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ มีโทษนะครับผม ผิดกฎหมายนะครับ เพราะว่าของทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นที่คลิปหรือของที่ทำขึ้นมาทุกอย่างล้วนมีลิขสิทธิ์หมดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันแล้วแต่เจ้าของลิขสิทธิ์ว่าเขายินยอมให้เราทำให้เราใช้หรือเปล่านะครับ ผมก็เลยไปถามทางเพจนะครับว่า ผมถามว่าสอบถามครับ ตอนนี้เห็นคนในกลุ่มที่ผมอยู่เนี่ยเล่น ที่เล่น Euro Truck Simulator เนี่ย แล้วผมก็วงเล็บด้วยนะครับว่ามันคือเกมจำลองขับรถบรรทุกนะครับ ผมได้เห็นคนมาโพสต์เกี่ยวกับการใช้ skin ตู้หรือลายตู้ของทาง VR หนึ่งหกแปด นะครับ เห็นเขาบอกว่าอาจจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้ ผมก็อยากจะสอบถามว่าถ้าเอามาเล่นเป็นคอนเทนต์ในเกมเนี่ย โดยไม่ได้ซื้อขายหรือจำหน่ายเนี่ย จะโดนดำเนินคดีหรือเปล่านะฮะ ผมก็แนบรูปอ้างอิงเกี่ยวกับ ตู้ วี อาร์ ไปนะครับ ว่าถ้ามันอยู่ในเกมมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ ผมก็เลย เอารูปให้เขาดู แอดมินก็ตอบมาว่า ในเกมไม่โดนค่ะ แอดมินอนุญาตยกเว้นให้ เพราะเป็นการทำแบบสร้างสรรค์ไม่โดนลิขสิทธิ์ค่ะ แอดมินนะครับ เวลาประมาณสัก ให้ผมตีกลมๆแล้วกันประมาณ สิบโมง แอดมินได้โพสต์ชี้แจงเรื่องลิขสิทธิ์โลโก้ VR หนึ่งหกแปด บริษัทอนุญาตให้นำไปใช้ในเกม Euro Truck Simulator สองเนี่ยได้นะครับ สรุปแล้วนะครับ ตู้ VR หนึ่งหกแปด ใช้ในเกม Euro Truck Simulator หรือเกมอื่นๆเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยมันมีอยู่ทุกอย่างครับ มันมีอยู่ทุกประเภทนะครับ เรื่องลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ของทุกชิ้นทุกอย่างมันมีลิขสิทธิ์ของมันอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องลองคิดพิจารณาเรื่องลิขสิทธิ์ให้ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟอยู่นะ ผมก็ดีใจครับที่แอดมินให้เล่นตู้ VR หนึ่งหกแปด ได้นะครับ แบบว่าเราไม่ต้องเสียวสันหลังละ อันนี้มันควรใช้หรือไม่ควรใช้นี่อยู่ที่คุณเลยนะครับ ว่าคุณจะเลือกใช้หรือเปล่าสำหรับตู้ VR หนึ่งหกแปด นะครับ แต่ทางแอดมินได้แจ้งแล้วว่าสามารถนำไปใช้ได้นะครับ สุดท้ายนี้หมดคันนี้ราคา สี่ร้อย มาตำกันได้นะครับ มีเสียงถอยด้วยนะ เสียงถอยวับๆครับ น่ารักเชียว โอเคครับ ผมไม่มีอะไรแล้ว เล่นเกมไม่มีความสุขครับ เล่นสิ่งที่เราอยากเล่นนะครับ ทำในสิ่งที่เราอยากทำแล้วกัน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ